And you never walk alone. You never walk.
แอดมินเจอย่าบอกนะ ที่ชูถ้วยเมื่อกี้อย่าบอกนะ
สปอนเซอร์เราเข้าแล้ว
เซอร์ค่ะ
แม่สาวน้อยดูเครื่องปั่นอันสุดแสนเซ็กซี่นี่สิเขาคือเครื่องปั่น LONT จากเพจ Son Tools รุ่น Liquadora ปั่นกำลังสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์กันเลยทีเดียว ปั่นอะไรก็ได้ตั้งแต่พริกปั่นเกลือเอาไปแช่งใครก็ได้ แต่อย่าไปทำนะ ที่เห็นตอนนี้อากาศร้อนๆอย่างนี้ควรเอาไปปั่นน้ำกินอยู่บ้าน ทนทานขนาดแอดมินเคลองตีดูสิ เห็นไหมทนมากแถมเชื่องด้วยโอ้เซ็กซี่เหลือเกิน ถ้าจะซื้อเนี่ยแอดมินเคติดต่อได้ที่ไหนครับ
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้เพจนี้เลย
โอ้อย่าลืมมาซื้อกันนะแม่สาวน้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแอดมินเคสตาร์ไลท์ปุ่มครับ
ผมเอกราชเก่งเฉพาะทางครับ วันนี้ย่อย่อย่อ
เดี๋ยว
ยินดีอย่างยิ่งยวดจะมาขอฉลองความสำเร็จของแชมป์
ดีอย่างยิ่งยวด แชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ สามสิบ ปี ดังนั้น
อ๋อเสียงใหม่สิครับแชมป์อะไรนะครับ
พรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีกเออพรีเมียร์ลีกนะ
พรีเมียร์ลีกครับผม
เออพรีเมียร์ลีกหน้าใหม่ที่ชื่อ LIVERPOOL
LIVERPOOL
อ๋อ LIVERPOOL
เออเหมือนตลาดบางลำพู
แฮ่
เออ
แหม
<laughs> ทำไปได้
วันนี้เราสองคนจะมาเสนอเรื่องประวัติของ LIVERPOOL กันครับ
ก็เลยเป็นเทปพิเศษที่มาพบกับแอดมินทั้งสองแอดมินกันนะครับผม
ครับ
เราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของทีม LIVERPOOL ให้ฟังกันเพราะว่า
ครับว่าสโมสรนี้มีความเป็นมาอย่างไร
ใช่ โอเค ไปรับชมกันนะครับ
ก็เริ่มต้นกันที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเมือง LIVERPOOL นะ
เดี๋ยวเฉียงใต้
เออต้องของเกาะอังกฤษด้วยนะเออ
เออเออ
ก็เป็นตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะอังกฤษนะครับมีเมืองหนึ่งที่ชื่อ
ครับ
LIVERPOOL อยู่
อือฮึ
โดย LIVERPOOL เนี่ยเป็นเมืองท่าแล้วก็มีทีมฟุตบอลสำคัญในยุคช่วงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นี่คือเมืองคือชื่อทีมว่าเอเวอร์ตัน
ครับ
เอเวอร์ตันเนี่ยสมัยก่อนเตะบอลประหนึ่งสนามอบตบ้านเราเลยก็คือเป็นสนามหญ้าโล่งๆมี space โลกสวยๆคนใครอยากดูก็มายืนดูเอาโดนบอลเตะอัดหน้าก็ช่างมัน
อืม ก็เป็นสนามทั่วไป
ใช่
ครับ
จนกระทั่งมีเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของโรงเบียร์แล้วก็เป็นผู้ว่าราชการเมืองด้วย
อ๋อ ตอนพิรมภักดี
ไม่ใช่
เออ
จอห์นกูดิ้งอ่า
อ๋อเหรอ เออ
เขาก็เลยได้เห็นว่าแบบเอเวอร์ตันแม่งกับทีมดังนะทำไมสนามกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกกะล็อกก๊อกแก๊กอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยสร้างสนามใหม่ขึ้นมาเลยชื่อแอนฟิลด์แล้วก็ให้ทางเอเวอร์ตันเนี่ยเช่า
ครับ อืม
จนมาถึงประมาณปีหนึ่งแปดเก้าสองเนี่ยเริ่มตกลงสัญญากันไม่ลงตัวแล้วแล้วผลประโยชน์ทับซ้อนกันนะมันต้องจบลงด้วยย้ายสนามใหม่อย่าคิดว่าเขาตีกันรักตัวเอง
ครับ อืม อ๋อ
ที่ชื่อกูดิสันพาร์คจอห์นกูดิ้งนี่ก็แบบพอไม่มีทีมบอลไงแต่เคยขายเบียร์ได้ได้ตังค์ได้ค่าเช่าด้วยใช่ไหม
อืม
คิดหนักเลย
แล้วทำยังไงทีนี้
ตั้งทีมใหม่ดีกว่าตังค์กูมี
อ๋อก็ในเมื่อเอเวอร์ตันไม่เตะ
อ่ากูก็ตั้งทีมเออหนึ่งแปดเก้าสองนั้นก็เลยเกิดทีมที่ชื่อว่า
ก็ตั้งทีมเออ
LIVERPOOL เอฟ ซี ขึ้นมา
โอ้ตั้งตามชื่อเมือง
ใช
ครั่บเออ
ปีหนึ่งแปดเก้าสามเนี่ย LIVERPOOL ก็สมัครเป็นสมาชิกของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ
อืม
เรียกว่าก็เข้าสู่เส้นทางกันเลยทีเดียว
อ่าฮะ
จนเมื่อได้แชมป์แรกเนี่ยก็เรียกว่าปีหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งกันเลยเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งในสมัยนั้น
ครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นเหมือนเปรียบเทียบก็คือเหมือนพรีเมียร์ลีกสมัยนี้แหละใช่ไหม
ใช่ใช่
ในสมัยนั้น
ต้องก็ต้องเข้าใจกันก่อนว่าพอได้แชมป์ปุ๊บเนี่ยชาวเมืองก็เริ่มหันเหมาเชียร์แล้วไงแบ่งจากฝั่งเอเวอร์ตันมาเชียร์
อืม
LIVERPOOL กันอย่างล้นหลามเมื่อผลงานดีขึ้นแฟนบอลเยอะขึ้น
อืม
ขยายสนามก็ต้องตามมาแหละ
ผู้ชมมากขึ้นตามตามว่าเฮ้ยทีมนี้ได้แชมป์นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าก็พยายามขายสนามจะได้ขายเบียร์เยอะขึ้น
อืมครับผม
ก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราก็ต้องพูดไปถึงเมื่อขยายขยายสนามไปมันก็จะมีพื้นที่อัฒจันทร์หลังโก
อ่า ครับ
เกิดขึ้นก็ตรงเนี้ยมันมีตำนานหนึ่งที่ทำให้เกิดฉายาของแฟนบอล LIVERPOOL ขึ้นก็คือตำนานเนี้ยมันอยู่ในสงครามปัวที่แอฟริกาใต้ในปีหนึ่งพันเก้าร้อย
ครับ
ก็ LIVERPOOL ก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารด้วยประมาณสามร้อยคน
ถ้าอ่าประชาประชากรในเมืองเนี่ยถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร
ใช่ไปออกรบที่สปาร์ตา
This is Sparta!
ไม่ใช่
คนละเรื่องเหรอ
คนละเรื่อง
ไปไปรบที่แอฟริกาใต้ที่สงครามปัวเนี่ยแหละแล้วพออัฒจันทร์หลังโกเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นเพื่อขยายสนามเนาะ
ครับ
LIVERPOOL ก็เลยประกาศหาชื่อว่าไอ้อัฒจันทร์หลังโกเนี่ยเออควรจะชื่ออะไร
อาจารย์เนี้ยอาจารย์ลังโกเนี่ย อืม
ก็มีนักข่าวคนหนึ่งจาก LIVERPOOL เดลี่โพสต์ชื่อเออร์เนสต์เอ็ดเวิร์ด
ครับ
ส่งชื่อมาเลยเอาชื่อนี้ไปเลยเจ๋งแน่นอน
ชื่อว่า
สปินออนคอป
อืม
ซึ่งเป็นเนินเขาเนินหนึ่งที่สงครามปัวเนี่ยรบกันยิงกันอยู่
แล้วก็ตัว
ตัวทหาร LIVERPOOL ไอ้ตัวทหารจากเมือง LIVERPOOL เนี่ยสามร้อยคนก็ตาย
เอ่อ ตั้งเพราะว่าเพื่อเหมือนให้เกียรติเขา
ใช่แล้วก็ชื่อนี้ก็ผ่านฉะนั้นทำให้แฟนบอลที่ตอนนั้นมาเชียร์ที่อัฒจันทร์เนี่ย
อืม
คือกองเชียร์หลังโกเนี่ยจะเรียกตัวเองสั้นๆย่อมาเลยว่า The Kop The Kop The Kop
อ๋อจาก Spin on Kop แล้วก็
ก็เหลือ The Kop
เดอะคอป
แล้วยิ่งพอในปีหนึ่งเก้าสองแปดเนี่ยสเตเดียมตรงเนี้ยก็ขยายใหญ่ไปอีกชาว The Kop ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเวลา LIVERPOOL เขามาเตะทีมไหนก็ตามที่มาเตะที่แอนฟิลด์เนี่ยกองเชียร์ LIVERPOOL ก็จะเรียกตัวเองทันทีเลยว่า The Kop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 
อืมก็เป็นที่มาจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ก็ปีหนึ่งเก้าห้าสี่เนี่ย LIVERPOL ก็ได้ตกชั้นไปอยู่ดิวิชั่นสองแต่ก็ให้กำเนิดมหาบุรุษบุตรแห่งแอนฟิลด์ หนึ่งจุดศูนย์ คือบรมครูบิลแชงลี่ขึ้นมา
ททำไมต้องเรียกว่ามหาบุรุษบุตรแห่งแอนฟิลด์หนึ่งจุดศูนย์
จริงๆก็คือเราเป็นทางช่องเรายกตำแหน่งให้เขาเป็นผู้เข้ามากอบกู้ LIVERPOL ในแต่ละช่วงครับ
อ๋อ
แชงลี่เข้ามาตอนแรกก็ใช่ว่าจะดีนะเขาทำอะไรหลายอย่างที่ก็ค้านสายตาอยู่เช่นอ่าก็นักเตะมันตกดิวิชั่นสองแล้วก็ขายแม่งทิ้งเลยสร้างทีมใหม่ใช่
อืม ขายยกทีมยกทีมนั้นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อพวกแฟนคลับที่เป็นพวกแฟนคลับอยู่แล้วเขาก็คง anti แหละเพราะว่ามันมันขายให้เตะเขาอ่ะเออ
เออขายนักเตะเขาเนาะเออ ทำห้องลับขึ้นมา Secret Room ที่ชื่อว่า Boot Room ก็คือหาห้องเก็บของให้ผู้บริหารก็ไปชุมกันอะห้องห้องห้องลับห้องลับไม่ใช่
อืม
วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแชร์คลิปนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะจนเมื่อสี่ปีต่อมาเนี่ย
อ่า ครับ
บิลแชงลี่ก็เปลี่ยนจาก direct football ของอังกฤษที่แบบโยนไปข้างหน้าโยนเออาโยนเออาโยนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนบางคนแถวๆเนี้ยทำอะไรผิดก็โยนทำอะไรผิดก็โยนเออาก็จะโยนโพเดียม
อ่า โยน อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
คุกไหมเราอะ
คุกคุกคุก
ก็เปลี่ยนมาเป็นการเล่นบอลบนพื้นจากเท้าสู่เท้า
แบบนี้ครับ
ไม่ใช่เอาเท้าติดกันแล้วหยอดกาวนะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เตะแล้วบอลชิ่งบนพื้นกันสั้นๆอย่างเงี้ยทำเกมขึ้นไป
อ๋อเตะ เตะกันสั้นๆไม่ต้องโยน
อ่าทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีเขาเรียกว่ารับก็สนุกรุกก็ดุดัน
อ๋อ เป็นการเล่นใหม่ของ LIVERPOOL เลย
ใช่ใช่เลื่อนชั้นกลับมาสู่ดิวิชั่นหนึ่งในปีหนึ่งเก้าหกสี่
ครับ
เมื่อเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าเรากลับมาเราต้องกลับมาอย่างนี้ยิ่งใหญ่เราต้องมีสัญลักษณ์อะไรเป็นแรงขับดัน
ครับ
LIVERPOOL ก็เลยสร้างชุดใหม่ขึ้นมาบิลบอกว่าทำชุดใหม่มาพี่ทำชุดใหม่เลยขอแดงล้วนๆจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนเป็นชุดของนักเตะ
อืม เอาแดงไว้ก่อน
LIVERPOOL ที่แม่งแดงเถือกทั้งตัวเลย
จนเป็นที่มาของสมัยนี้เลยแบบนี้
เป็นฉายาของสมัยนี้ว่า
เออ
Red Machine
Red Machine
หลังจากนั้นเนี่ยสองปีต่อมาแชนลี่ก็เริ่มแบบสำแดงเดชออกมาแล้ว
อืม
เริ่มพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งแรกในปีหนึ่งเก้าหกห้าแล้วก็แชมป์ลีกต่อมาในปีหนึ่งเก้าหกหก
ด้วยอภินิหารของเสื้อแดง
ใช่
เออ
ไม่ใช่หลวงปู่เข้มเหรอ ทังอารัตนานังพุทธังอารัตนานังพุทธังอารัตนานังก้าวแรกไม่เป็นไร
เออพุทธังอารัตนานัง ก้าวแรกไม่เป็นไร <laughs> ก้าวที่สองไฟเริ่มไหม้สบงก้าวต่อไปหงิกอยู่อย่างเงี้ยเออใครเห็นก็ว่าตาย
ก้าว ตายเมื่อหลวงปู่เข็มบรรดาลอภินิหารแล้วเนี่ย
ไม่ใช่บิลแชงลี่เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ LIVERPOOL ก็สร้างความยิ่งใหญ่ในเกาะอังกฤษได้พอสมควรเลยก็ตอนนี้เรียกว่าเริ่มไปอาวาสในยุโรปแล้ว
เออ อืม ก็คือเก่งในเมืองตัวเองละต้องขยายอำนาจสู่ข้างนอก
อ่า เรียกเรียกว่าดังแล้วในยุโรปก็จนได้แชมป์ยูฟ่าคัพในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
เออ อืม
ตอนนั้นเนี่ยชนะทีมโบรุสเซียมึนเช่นกัดบลัก
อืมครับ
จนหลังได้แชมป์ปีนั้นเนี่ยบิลแชงลี่ก็ได้ retire ตัวเองออกไปแล้วก็แต่งตั้งลูกหม้อตัวเองขึ้นมาก็ก็อยู่ใน
คือ
backroom staff ด้วยกันน่ะที่เล่าไปตอนต้นน่ะก็คือบ๊อบเพสลีย์
เออ อืม
เรียกว่าแฟนๆก็กังวลนะเนาะว่าบิลแชงลี่อุตส่าห์ทำทีมกลับมายิ่งใหญ่แล้วจะทิ้งทีมไปอย่างไร
มันเปลี่ยนกุนซือมันก็มีการพะวงกันแหละ
ใช่แต่บ๊อบเพสลีย์ก็เรียกว่าแบบโหดอะขิงเลยได้แชมป์ลีกหกแชมป์ใช่ไหมถ้วยในเกาะอังกฤษอีกเก้าแล้วก็แชมป์ยุโรปอีกสาม
อืม อืม โห อืม อืม
เรียกว่าเป็นกุนซืออังกฤษที่ประสบความสำเร็จที่สุดมากที่สุดในยุคนั้นเลย
อืม
เรียกว่าฟาดแชมป์กระจาย
โอ้โหได้เยอะนะสมัยนั้น
ใช่ใช่หลังจากบ๊อบเพสลีย์อยู่มาประมาณสิบปีก็ได้แต่งตั้งลูกหม้อจาก backroom staff มาเหมือนกันคือโจเฟแกน ในปีหนึ่งเก้าแปดสามใช่ใช่ใช่ไม่ผิดปีต่อให้เปลี่ยนมาเป็นโจเฟแกนทีมก็ยังโหดอยู่นะก็ได้แชมป์อ่ะได้แชมป์
อืม ครับผมครับ
triple แชมป์เลยสามแชมป์ในปีเดียวกันโอ้เรียกว่าตกสุพรรณกันเลย
เนี่ย ไม่ไม่หรอกเพราะว่าเออเหมือนเป็นกุนซือไปมันก็ยังเป็นนักเตะชุดเดิมอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าก็ต้องยอมรับเขาด้วยว่าเขาเก่งในการบริหารให้ทีมเป็น continue มันเหมือนบางทีมแถวเนี้ยเสื้อสีแดงๆเหมือนกัน
อืม อ๋อ
เปลี่ยนแชมป์เปลี่ยนโค้ชแล้วเป็นไงนักเตะชุดเดิม ทีมอะไรไม่รู้ไม่รู้นะชื่อลงท้ายด้วยสระอูอ่ะ
อ๋อแค่เสื้อสีแดงเหมือนกัน อ๋อสระอูอา
เราไม่ได้เราไม่ได้อ้างอิงใครนะ
อาเซนู
อาเซนูใช่อาเซนูเชลซู
เชลซูเออ
เออเปลี่ยน
เยอะแยะ
เออเปลี่ยนโค้ชกันทีแม่ง
เอเอซีมิลูเออ
เอ อ เปลี่ยนโค้ชกันทีหาทางกลับไม่ได้เลยก็ยังเล่นได้ประหนึ่งทีมเทพทัวร์แต่ก็เข้ามาสู่ฤดูกาลประมาณ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
ครับ
ในนัดชิงที่เฮสเซลพาร์คของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับยูเวนตุส
ครับ อืม
เกิดเหตุการณ์แฟนบอลตีกันแหละแก
ทำไมเขาตีกันอ่ะ
ก็ไม่รู้สิถ้ารู้ถ้ารู้ถ้ารู้ถึงสาเหตุขนาดนั้นกูก็นั่นแหละแต่ไปนั่งดูคลิปอยู่นะไปทำ
เออ
research มาก็ไปดูคลิปวิดีโอเขาค
อืมื
อก่อนแข่งนี่ก็แบบลงสนามมาเตรียมบวกอะท้าไฟอะท้าไฟอุปกรณ์ครบเลย
น่าน่าจะมีน่าจะมีปัญหากันข้างนอกแล้วแหละแต่ว่าแล้วก็
ใช่ใช่
ก็ด้วยเหมือนเหมือน
ก็คือมีตำรวจเข้ามาไล่ถ้าดูในเหตุการณ์นั้นคือตำรวจก็มาไล่กลับขึ้นไปอะกลับขึ้นสแตนเพื่อว่าจะได้เตะไงพอขึ้นสแตนปุ๊บ
อ๋อ
คนที่เฮเซลพาร์คมีเลือดพระเจ้าตากอยู่
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ข้ามไปไกลเนาะ
พร้อมพร้อมไฟพร้อมไฟแล้วสแตนมันก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วก็ถล่ม
เออ ถล่มสมัยก่อนเข้าใจ
คนก็ตะคนก็วิ่งหนีแล้วก็เหยียบกันไงก็ตายแบบสามสิบเก้าคนเนี่ย
อืม
ก็เลยหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย LIVERPOOL ก็โดนแบนห้ามแข่งถ้วยยุโรปไปประมาณหกปี
ก็ถือว่ามันทำให้เหมือนเข้าไปชิงถ้วยนี้ไม่ได้
ไม่ได้เล่นยุโรปไม่ได้ก็หลังจากเหตุการณ์ที่เฮเซลพาร์คเนี่ยทางโจเฟแกนก็ได้ retire ออกไปแล้วก็เป็นมหาบุรุษบุตรแห่งแอนฟิลด์ สองจุดศูนย์ กลับมาจุติใหม่คือคิงเคนนี่เขา
ทำไมเรียกว่าคิงอ่ะ
เขาชื่อจริงว่าเคนนี่ดัตดัตกริช
ดักลิช
เล่นเก่งมากตอนเป็นผู้เล่นเป็นกองหน้ายิงกระจาย
อืมคน
แฟนบอลก็ตั้งฉายาให้ว่าเป็นคิงเลย
คิงเคนนี่
เออเป็นกองหน้าคู่บุญประสบพาทีมประสบความสำเร็จ
แต่ตอนมันเป็นผู้จัดการทีมเขาก็ยังเรียกคิงเคนนี่อยู่
ใช่เพราะก็โหดเหมือนกัน
เออ
เรียกว่าโหดเสมอต้นเสมอปลายจนแบบยังไงก็ต้องเป็นคิงแล้วแหละ
อ่า
เรียกว่าตอนในหกปีที่คุมทีมอยู่เนี่ยก็คว้าไปสามแชมป์ลีกหนึ่งแชมป์
อืม
เอฟ เอ ครับหนึ่งแชมป์ลีกครับแล้วก็สี่ถ้วย Charity Shield
ครับโอ้ถือเยอะนะ
แต่ก็น่า ใช่แต่น่าเสียดายที่ตอนนั้นโดนแบนไงไปแข่งถ้วยยุโรปไม่ได้ใช่ไหม
อืม โอ้ถ้าถ้าตอนนั้นนี้ไปแข่งถ้วยยุโรปได้นี่ก็น่าจะมีถ้วยติดไม้ติดมือกลับมาอีกอืม
ก็ก็มีบวกเพิ่มอ่ะผมว่าก็มีบวกเพิ่มสักหนึ่งหรือสองถ้วยนะ
ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของของลิเวอร์พูลเลยยุคนั้น
ว้าวใช่ครับเออเข้าสู่ช่วง
เออ
เก้าสิบ เนี่ยต้นๆ เก้าสิบ
เออ
ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยเคนนี่เริ่มมาลาออกแล้ว
อืม
ตอนนี้ต้องหาต้องหาโค้ชใหม่เราก็ได้ผู้จัดการสุดเก่งในสมัยนั้นมาแบบ
ก็คือ
โห สมัยนี้นี่เทียบได้เท่ากับแบบเป๊ปเลยตอนนั้นเขาว่ากันเป็นเป๊ปเลยแกมซูเนตกับรอยฮอดสัน
เออ
มาสร้างระบบใหม่ให้ LIVERPOOL ตอนนั้นจากเกมฟุตบอลลุกๆใช่ไหม
เออ
อุดตู้อย่างเดียวรับสนุกเลย
รับ จากจากลุกไปตลอดปุ๊บ
โอ้เล่นบอลบนเท้าปุ๊บกูกลับมาโยนเลยเปลี่ยนระบบใหม่ให้ว่าเห็นไหมเหมือนเป๊ปเลยไงเป๊ปก็มาทำระบบใหม่ให้แมนซิตี้
เออ รับแล้วเราโยนเออ เออ
รอยฮอดสันตอนนั้นก็มาทำระบบใหม่ให้ LIVERPOOL เหมือนกัน
เออเปลี่ยนระบบเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง
เออ เรียกว่ากลับหาทางกลับแชมป์กันไม่ค่อยเจอเลยแหละ
เออ ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยน
แต่ว่า สมัยนั้นก็ยังอุ่นใจได้นะเพราะว่าเรามีนักเตะซึ่งเกิดมากลับมาเยาวชนอ่ะเรียกว่าเก่งๆก็มาระดับโลกมาประดับทีมอย่างล็อบบี้ฟาวเลอร์สตีเฟนเจอราร์ดไมเคิลโอเว่น
อ๋อ โอ้ ครับ
สตีฟแม็กมานามาน
โอ้มีแต่เทพๆทั้งนั้นเลย
เออเป็นตำนานกันหลายทีมเลย
เป็นตำนานไปเลยนะพวกเนี้ยอ่า
ซึ่งตำนานทีมไหนก็สำหรับบางคนก็ไปคุยกันเอาเองนะครับทางนี้ริวจะไม่ยุ่ง
<laughs> ทีมชุดนั้นน่ะก็เอามาต่อกรกับพวกแมนยูกับอาร์เซนอลได้ในสมัยนั้น
เอ่อแมนยูกับ ใช่ใช่เพราะว่าสองทีมนั้นเขาแข่งทำสถิติกันเป็นว่าเล่นอยู่
อ๋อ เออช่วงในช่วงนั้นนะ
ใช่ใช่
เออ
จนเข้ามาสู่ปี สองพัน เรียกว่าคว้าห้าแชมป์กันเลยทีเดียว
ในฤดูกาลเดียวได้ห้าแชมป์
ใช่ห้าแชมป์ประกอบไปด้วย เอฟ เอ ครับลีกครับ Charity Shield ยูฟ่าครับ
เอ้ยครับลีก
แล้วก็ยูโรเปียนซูเปอร์คัพ
ยูโรเปียนซูเปอร์คัพโอ้แบบฤดูกาลเดียวไม่มีใครทำได้เนี่ย
ใช่ห้าแชมป์ในฤดูกาลเดียวไม่มีใครทำได้
ตอนตอนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำได้เลย
ยังยังยังตอนนั้นเนี่ยคุมทีมโดยผู้จัดการชาวฝรั่งเศสที่ชื่อเชอราอูริเยก็เปลี่ยนแปลงทีมใหม่เหมือนกัน
เออ อืม อืม
รับแล้วโต้กันเลยหนักก็ด้วย
เออ
แต่โต้เร็วใช่ไหม
หนักกว่าเดิมดิเออ
ตอนนั้นก็เก่งนักเตะเก่งๆของเขาเนี่ยก็จะมีเขาสร้างเขาสร้างให้เกิดโลใหม่ในโลกฟุตบอลเลยนะ
อ่าฮะ
กองหน้าตัวรับ
เป็นกองหน้าแต่เป็นตัวรับ
ใช่ไม่ต้องยิงประตูรับอย่างเดียว
<laughs> รอรอรับบอล
วิ่งไล่สกัดบอลนั่นเก็บบอลโอ้โหประตูไม่ต้องยิงเออรับมึงรับมึงไล่บอลตั้งแต่แดนหน้าเลยเออ
เออ เออ ส สมัยใหม่สมัยใหม่เออ
จริงๆเขาเป็นต้นแบบให้เป๊ปด้วยนะเห็นไหมว่าสมัยนี้เป๊ปใช้ตัวรุกไป
เออ
pressing
อ่าฮะ
เจอร์เก้นคล็อปใช้ตัวรุกไป pressing กดดันบอลนี่
เหมือนกัน
ผู้นำเทรนด์
เออ
อย่าดูถูกเขาเยอะนะ
กองหน้าตัวรับ
ใช่จำไว้กองหน้าตัวรับเอมิลเฮสกี
<laughs> เออ อ่าฮะ
เเกิดมาแม่งอย่างเก่งอะ
เออ
หลังๆกลายเป็นกองหน้าตัวรับพูดไม่ออกเลยแต่ความสำเร็จของอุริเยเนี่ยเรียกว่าอยู่ไม่นานเพราะว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอะเนาะ
ตัวรับ อ่า อืม
จากคว้าแชมป์มาห้าแชมป์เราก็ไม่ค่อยได้แชมป์อะไรแล้วก็เริ่มซื้อนักเตะที่แบบจะมาสร้างปรากฏการณ์เหมือนกัน
ก็จริงๆก็จะสร้างแชมป์ต่อแหละก็พยายามหาตัวคนมาเสริมทัพ
เออ เอลฮัจจิดิยุฟนิวอองลีสมัยนั้นโอ้นิวอองลี
โอ้ เออ
ซาลิฟดิเยานิวดิมาฮามัน
เออ เออ
บูโน่เชลูลิตเติ้ลซีดาน
เออก็คือมันมีชื่อเสียงมาเลย
โอ้โหแต่ละคนนี่ปูโปรไฟล์มาอย่างดี
เออแต่พอมาปุ๊บ
โอ้โหเน่าเลย
ก็คือจริงๆก็คือตั้งใจจะมาเสริมทัพแหละแต่ด้วยพอมาอาจจะฟอร์มตกหรืออะไรหลายๆอย่าง
อ่า เรียกว่าเล่นไม่ได้ดีกว่า
เออ
ก็หลังจากนั้นก็ทำให้เชลาริเย่นี่ถูกเปลี่ยนออกผู้จัดการคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นชาวสเปนชื่อราฟาเอลเบนิเตส
ครับ
ก็ราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยได้ฉายาว่าพ่อมดแห่งสเปนนะครับซึ่งสามารถทำทีมเล็กๆอย่างวาเลนเซียเนี่ยมาต่อกรกับยักษ์ใหญ่ในยุโรปได้หลายคน
แป๊บนึงเออ อืม
สิ่งที่ราฟาเอลเบนิเตสเพิ่มเข้ามาให้กับทีม LIVERPOOL เนี่ยคือการเต้นละติน
ไม่ใช่ <laughs> เออ
ก็เป็นการเล่นแบบเน้นแท็กติกแล้วก็ความกระตือรือร้นที่มีมากขึ้นในเกมแบบสู้ไม่ค่อยถอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทีมไม่ค่อยมีซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยสามารถทำทีมได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ
ครับ
สามารถชนะไปเรื่อยจนสามารถเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ปีนั้นปี สองพันห้า ที่อิสตันบูลเรียกว่าเจอกับทีมโคตรพ่องโคตรแม่งเทพเจ้าในสมัยนั้นในเอซีมิลานอ่ะแล้วก็จบแมตช์ครึ่งแรกไปเนี่ย
อืม
LIVERPOOL โดนนำไปถึง สามศูนย์
โอ้
ทุกคนก็คิดว่า LIVERPOOL แม่งไม่น่ารอดกลับบ้านแล้ว ไม่ได้แชมป์แน่นอน
อืม
ถ้าก็แบบเหมือนหนังคนละม้วนอ่ะพอเข้าสู่ครึ่งหลังแค่นั้นแหละ LIVERPOOL ยิงแบบสามลูกทีเดียวคืนเลยแล้วก็ไปชนะจุดโทษต่อเวลาเจอซี่ดูเด็กเซฟจุดโทษได้
โอ้
ถึงขนาดที่ว่ากองหน้าเอซีมิลานตอนนั้นอย่างเชฟเชนโก้ก็ได้บัลลงดอร์ด้วยนะคือเมลไปหาเจอซี่ดูเด็กเลยอะมีเหตุการณ์แบบเมลไปถามว่าตอนนั้นนายเซฟลูกของฉันได้ไงเหรออะไรประมาณนี้
เออ เป็นถือว่าเป็นแมตช์มหัศจรรย์ของโลกเลยแบบเพราะว่า
ก็ถือ
โดนนำไปสามศูนย์แล้วยังตีกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้
หลังจากชนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันห้า เนี่ยเบนิเตสก็ยังมีถ้วยเล็กถ้วยน้อยให้ LIVERPOOL อย่างต่อเนื่องเรียกว่าเป็นถ้วยยูโรเปียนซุปเปอร์คัพหลังจากนั้นก็คือเป็นถ้วยที่เอาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปชนกับแชมป์ยูโรเปียน
อืม
แล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพในปี สองพันหก
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชนะเวสต์แฮมมั้ง
อืมครับผม
แล้วก็เป็นในปี สองพันเจ็ด ที่ LIVERPOL ซึ่งเริ่มมีเริ่มปรับตัวได้จากการคว้าแชมป์อะคว้าสตาร์เพิ่มก็สามารถเข้าไปชิงอีกครั้งในปี สองพันเจ็ด คือเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ไปเจอกับทีมเดิมคือ เอ ซี มิลานแต่เป็น เอ ซี มิลานที่ก็
คว้าชัยชนะไป
ใช่โชว์ความเทพทูไป ปีนั้นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของแฟน LIVERPOL ก็คือการเข้ามามากกว่าการเสียแชมป์อีกนะ
คือ
ได้เจ้าของใหม่จอห์นยิลเลตจอห์นก็เป็นคนขี้เหนียวอะแต่
อืม
LIVERPOL ตอนนั้นก็หนี้เยอะไงเขาเข้ามาล้างหนี้ให้ปุ๊บแฟน
เออ
LIVERPOL ตอนนั้นก็คิดว่าแบบโอ้ยโอ้เราเป็นไทยแล้วเราเป็นไทยแล้ว
ก็คือเขาเขาก็มาบริหารนี่แหละขั้นตอนเขาทำยังไงพี่
ก็รัดเข็มขัดยิ่งกว่าเดิมอีกเรียกว่าไม่มีตังค์ให้เสริมทบเสริมทัพกันเลยทีเดียว
อืม
LIVERPOL ก็แบบซื้อได้แต่นักเตะเกรดบีอ่ะจนสุดท้ายผ่านไปสามปีในที่สุด LIVERPOL ก็ได้เจ้าของใหม่คือบริษัทแฟนเวย์กรุ๊ปของคุณจอห์นเฮนรี่
ครับ อืม ก็คือได้เปลี่ยนเจ้าของใหม่
เป็นแฟนเวย์กรุ๊ปแล้วแฟนบอลเขาก็กังวลแหละว่าแบบอืมประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหม
พอจอห์นเฮนรี่เข้ามาเนี่ย
เขาก็เริ่มปฏิรูปองค์กรของเขาแหละเออเขาก็แบบว่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนผู้จัดการทีมอ่ะตอนนั้นเป็นรอยฮัดสันใช่ไหมเพราะจากเบนิเตสออกเป็นรอยฮัดสันเขาก็เปลี่ยนเลย
อืม ครับ ก็ พอเข้ามาเป็นเจ้าของก็คือเปลี่ยนเหมือนปฏิรูปใหม่หมดเลย
ใช่ไปดึงไปดึงไปดึงมาก่อนไปดึงคิงเคนนี่กลับมาก่อน
อ๋อไปไอเทพเจ้าคนเดิมดึงกลับมา
อ่าเทพเจ้าคนเดิมซึ่งเทพเจ้าต่อให้แก่แล้วเทพเจ้าก็ยังเสกแชมป์ได้ก็ได้แชมป์ลีกครับในปี
เออ
สองพันสิบสอง
อ๋อพอกะพอคิงเคนนี่เนี่ยได้กลับมาปุ๊บเนี่ยก็ได้เป็นแชมป์เลย
อ่าก็สามปีใช่ไหมสองพันสิบแล้วก็เคนนี่กลับมาอีกนิดหน่อยอีกสองปีก็ได้แชมป์ฤดูกาลมันได้แค่แชมป์ลีกครับอะสิ่งสูงสุดของ
อ่ะฮะ อืม
LIVERPOL มันก็คงต้องเป็นแชมป์ลีกมั้ง
อืม
คุณเฮนรี่เขาคงไม่พอใจอ่ะเขาก็ต้องการจุดประกายไฟหรือหาทิศทางใหม่ๆแหละเขาก็เลยจ้างกุนซือหนุ่มชื่อไฟแรงเลยตอนนั้นชื่อแบรนดอนโรเจอร์
ครับ อืมครับ
คิดว่าแฟนหงส์คงจำกันได้มั้งว่าโรเจอร์เนี่ยเล่นเกมบุกดุดันมากในสมัยนั้นก็อย่างกับหนังจอห์นวิกอะดูจอห์นวิกกันไหม
อ๋อ
ก็เขาก็ซื้อทีมซื้อผู้เล่นมากพรสวรรค์หลายคนเข้ามาทีมเช่นซัวเรส สเตอร์ลิงอ่าแล้วก็แดเนียลสเตอร์ริดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ระดับพระเจ้าเลยบาโลเตลลี่
อืม เออ
ก็คือในปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบสี่เนี่ยทีม
ก็คือเสริมทัพเสริมทัพเยอะ
ใช่แล้วทีมก็เริ่มลงตัวมากขึ้นแท็กติกก็ลงตัวแต่ว่าใกล้ละนิดเดียวแต่ปีนั้นได้ที่สอง
ก็ยังไม่ได้แชมป์อยู่ดี
ไม่ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์
แต่ก็ยังมีมีโอกาสที่จะไปลุ้นแชมป์แล้ว
ใช่ใช่ก็จนมาถึงประมาณปี
เออ
สองพันสิบห้า
ครับ
ก็การเข้ามาใหม่ของกุนซือคนใหม่ชื่อเจอร์เก้นคล็อป
ชื่อนี้ทุกคน
คนรู้จัก
อ่ะ
เรียกว่าเส้นทางกลับคืนแชมป์ของ LIVERPOOL ก็กลับมาเลยถ้าแบรนดอน ร็อดเจอร์เล่นเกมบุกเหมือนจอห์นวิกนะอ่าต้องเรียกว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยทำเกมบุกได้เหมือนหนังของอารองภักดีวิจิตร
ครับ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
ไม่ใช่ปิ้งไก่
อ๋อ
จำไว้ด้วยผาไก่มันต้องมีแต่ต้องไม่หมดปืนต้องไม่ขาด
อร่อยอร่อยหอมหอมหอมอร่อยไก่ย่างให้ไก่ย่างห้าดาวต้องเข้านะครับจังหวะนี้
เออ เออเหมือนหนังฉลอง อาฉลอง
ภักดีวิจิตรระเบิดภูเขาเผากระท่อมบุก
ดีวิจิตร เออ
ทะลุดุดัน
คือดุดันแล้วก็ยังแบบ
เกมรับก็เหนียวแน่นด้วย
อ่าฮะ
LIVERPOOL ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นปี สองพันสิบเก้า ก็เริ่มคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก่อน
อือฮึ
แล้วก็มาเข้าสู่ปีเนี้ยที่ถึงเนี้ยก็ได้ฉลองแชมป์แล้ว
ตอนอัดเทปมันเหลือแข่งอีกประมาณ สองสาม นัดเนี่ยแหละ
ครับ
อ่า แปลว่าจริงๆเนี่ย LIVERPOOL เนี่ยถือว่าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันยี่สิบ แล้วแหละ เพราะว่าคะแนนเนี่ยนำโด่งออกมาเลย
อ่า ใช่
แล้วเป็นในประวัติศาสตร์เลยที่คะแนนนำโด่งขนาดนี้แล้วได้แชมป์
ยังยังเหลืออีกสามนัดที่ต้องวัดกัน
ว่าว่ายังไง แต่ก็คือถือว่าคะแนนเยอะ
ว่าจะได้คะแนนจะนำโด่งสุดไหม
ว่าจะเยอะสุดขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แต่น่าจะได้นะเพราะมีนักเตะในตำนานอยู่
ใช่ครับ
มหาบุรุษบุตรแห่งแอนฟิลด์ สามจุดศูนย์
คือ
ดีวอกโอลิกิซิอุสขวัญใจนะเว้ยไม่มีนี่ไม่ได้เข้ารอบนะ
เออ เออ ง่ายๆแหละ ที่เรามาทำใน อี พี นี้ก็คือฉลองชัยชนะของ
แมนยู
LIVERPOOL เห็นเสื้อไหมเห็นเสื้อไหมเออ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ที่ ที่คุยกันอยู่นี่ก็คือประวัติของ LIVERPOOL คร่าวๆเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็เรามายินดีแล้วก็เฉลิมฉลองให้กับ
กับแฟนบอล LIVERPOL
ที่แฟนบอล LIVERPOL กัน
ที่ได้แชมป์
เออ
ก็ถ้าอยากร่วมยินดีกับเราก็เชิญมาพิมพ์ข้อความกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ยังไงก็วันนี้ยอยอ
ยากย่อยง่าย
ของตรงเราก็คือขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ใน
ผม จิระเมวร วิริยะประเสริฐมันจะเป็นอย่างนี้
สามสิบ ปีขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งและยืนยันว่าผมไม่ได้อมเงินแม้แต่บาทเดียว
เมื่อกี้พูดถึงไหนไม่รู้อ่ะ